ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dragonica Thailand ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมา ตีบวกนะครับ ทดลองตีบวกนะเพราะว่า patch ใหม่เนี่ยเขาปรับให้การตีบวกไม่ลดนะครับ ตั้งแต่1ถึงเท่าไหร่16ตีบวกช่วงระหว่าง1ถึง16นะฮะจะไม่ลดนะครับ จะถ้าบวกไม่สำเร็จอ่ะจะไม่ลด ไงค่าบวกจะไม่ลดลงนะฮะจะเริ่มลดตั้งแต่บวก17ขึ้นไปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองตีบวกกันดู แต่ ก่อนที่เราจะตีบวกนะฮะมีกิจกรรมทางของ Dragonica มา ให้ดูกันนะครับ เป็นกิจกรรม Dragonica เทพซ่าทัวร์นาเมนต์นะครับผมใครที่กำลังสนใจนะฮะของรางวัลแบบว่าเป็นชุดแฟชั่นที่แบบ สวยมากนะครับผม เห็นแล้วก็อยากได้เลยใครสนใจก็ลองสมัครกันดูนะครับ ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 17 พฤษภาคมนี้นะครับผมก่อนเปิดเทอม ลองไปวัดกันดูครับผมมา เรามาว่ากันต่อเรื่องของเรานะครับผม เรื่องการตีบวก ผมจะมาตีบวก ตอนนี้ผมตีบวกไปแล้วคือบวก10นะฮะเดี๋ยวผมจะลองตีบวกสัก30 ครั้ง ถึงไหม10 ครั้ง จะลองตีดูนะฮะว่า ถ้าเราจะบวกตั้งแต่10ขึ้นไปเนี่ย ผมจะตีติดแค่ไหน ตอนนี้ผมมีผงฟ้าอยู่ประมาณ 420 นะฮะ หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงครับ ตอนนี้ F7 มากันแล้วนะครับก็
좋은 무기는 좋은 주인을 만나야
ผงฟ้าก็หากันได้ง่ายนะครับ ตีมอนตามแมปก็ได้นะฮะ เดี๋ยว การตีบวกนะครับ ก็จะต้องใช้ อะไรบ้าง เรามาดูกัน
드 래곤의 비늘로 만든 가 법도 있 다는 걸 알 아?
มันมีสูตรนะฮะเพื่อนผมบอกมา มีเพื่อนๆหลายคนบอกมาหลายๆทีนะครับบอกว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า <laughs> แต่วันนี้นะครับเราจะไม่ใช้สูตรใดๆนะ เราจะตีแบบยาวๆเลย ดูซิว่า ผมจะตีได้แค่ไหน งบประมาณมีแค่ 2,000 ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องใช้
반갑 구 만. 그래,
อุปกรณ์มี
용은 몇 마리나 해치었나?
กันแตกกับหินนะฮะ เพื่อเพิ่มความสำเร็จเป็น Special Enchant Rune Stone นะฮะ
이 눈 의 열기 는 익숙 해지질 않 네.
โอกาส 11-15 กับใบกันแตก 10/1 ก็ในเทรดก็มีขายนะครับ แต่ผม เวลาผมทำผมจะซื้อเป็น cash แทน เพราะว่า ดูแล้วมันน่าจะคุ้มค่ากว่าซื้อในเทรดนะ เพราะว่าเงินจีผมมีแค่ 2,000 แล้วตอนนี้ cash ผมก็มี 2,000 พอดี ถ้าเกิดเราไปซื้อแบบอัพ แบบแยกย่อยมาก็ 500 ได้ 11 ใบ
좋은 무 기는 좋은 주인을 만나야 하 지.
2,000 ก็ได้ 40 กว่าใบ แต่ว่าเราจะไม่ได้รูน ทีนี้มันจะมีเป็นแบบแพ็กเกจ กดตรงไหนแพ็กเกจ ผมจะซื้อแบบ แพ็กเกจแล้วกันนะครับ มันจะได้ มันจะได้กันแตก 30 ใบ แล้วก็ Special Enchant Rune Stone 20 และอันฟลาอ่านออกอ่านถูกไหมเนี่ย
이놈 의 열기는 익숙해 지질 않 네.
อีก 10 อัน ก็โอเค ในฐานะที่เราไม่มีเงิน G ซื้อเราก็ซื้ออันนี้ไป โอเค ได้ DP มา 28 มา เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็เริ่มกันเลยครับ
반갑 구만. 그래,
คือผมตอนนี้ไม่มีแว่นนะฮะ
용은 몇 마 리나 해치 웠나?
แว่น คือแว่นถ้าเกิดเราใส่แว่นด้วยมันก็จะอันไหนล่ะ
이놈 의 열기 는 익숙 해지 질 않네.
เพิ่มโอกาสในการตีบวกนะฮะ กดไปที่ Accessory นะฮะ นี่ เพิ่มโอกาสตีบวกอีก 3% ซึ่งเสียดายมากผมไม่มี 390 แคสผมไม่มีตังค์ซื้อแล้วก็ไม่มีด้วย น่าเสียดายมากๆ มีแบบ 7 วันด้วย เอาโอเค เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็เริ่มกันเลยนะฮะ
반갑구만.
ลองดูซ่อมยัง
그래, 용은 몇 마 리나 해치웠나?
โอเค ต้องซ่อม
드래 곤의 비늘로 만든 갑옷도 있다는 거 아나?
อัปเกรด มี 2077G กับใบกันแตก 30 ใบ รูน 20 ก้อน แล้วก็รูนบวก 16 ถึง 20 อีก 10 ก้อน มาลองดูกันเลย มีพรีเมียมนะฮะ ใครกดที่กดพรีเมียมก็จะมีโอกาสตีบวกเพิ่มอีก 10% นะครับผม ใส่ฉายาด้วยบวกอีก 1 โอเคเลิก
좋은 무 기는 좋 은 주인을 만나야 하지.
เพื่อนบอกว่าให้ย้าย channel ให้ logout ให้หลายๆเรื่องเปลี่ยนเมืองไปเรื่อยๆวันนี้เราจะมาลองดูกันนะครับ ลองดูกัน ผมจะกดติดต่อกัน 10 ครั้ง ไม่ติด บวก 11 บวก 12 ไม่ติด
이놈의 열기 는 익숙해지질 않네.
ไม่ติด บวก 13 ไม่ติด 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 อ้าว เกิน ไม่ติดครับผม ได้บวก 13
좋은 무기는 좋은 주인을 만나야 하지.
ตอนนี้ได้บวก 13 เพื่อนผมบอกว่าให้ย้าย channel ผมไป channel คนเยอะเลย เมื่อกี้กดไป11 รอบนะฮะ
드래곤의 비늘로 만든 갑옷도 있다는 거 아나? 반갑구만. 그래, 용은 몇 마리나 해치웠나? 좋은 무기는 좋은 주 인을 만나 야 하지.
อันนี้ผมจะกดอีก 9 ครั้งนะครับ 9 ครั้งจะพอไหมเนี่ย 100 200 ไม่ติด 5 6 7ลองทุบลองทุบ
이놈의 열기는 익숙해지질 않네.
8ไม่ติด รับถูกเปล่าวะเนี่ย ไม่ติด ไม่ติดเลย รัวๆ
드래곤의 비늘로 만든 갑옷도 있다는 거 아나?
ย้ายไปย้ายมาลืมใส่กันแตกระเบิดเหมือนอาวุธเสืออีก เขาบอกว่าอะไรอะสูตรโบราณโบราณนะฮะที่ มีคนเคยทำก็คือ อะไร ทุบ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 ให้ NPC มันทุบทุบแล้วมัน
이놈의 열기는 익숙해 지질 않네.
โอเค ติดไหม ไม่ติดจนรูนหมดละ ก็ไม่ติดนะครับผมก็กดไป20ครั้ง20ครั้ง ได้มาบวก13เขาบอกว่าให้งัดเหรอ ใช้รูนไปหมดแล้ว รูนมันอันละเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูในเพจสิ มันชื่อ Special
좋은 무기는 좋 은 주인을 만나야 하지.
Stone Stone นี่ไง ก้อนละ59อ่ะมี500กว่าก้อนบ้าไปแล้ว ผมต้องงัดอีก5ก้อนแล้วกัน
드래곤의 비늘로 만든 갑옷도 있다는 거 아나?
ก็ใช้กันแตกทีละใบนะครับผมนึกว่าจะใช้ทีละหลายๆใบ เหลืออีก10ก้อน เอ้ย10ใบกับอีก5หิน5อัน
좋은 무기는 좋은 주인을 만나야 하지.
ไม่ติด บวก14ไม่ติด เหลืออีก4ครั้งก็4ครั้ง
이놈의 열기는 익숙해지질 않네.
จะบวก15ติดไหม มี 59G ถูกสุดเราก็อุดหนุนคนที่ขายถูกที่ถูกที่สุดเนี่ย มีกันแตกเหลือ 4 ใบ จัดไป 4 ก้อน
반갑구만. 그래, 용은 몇 마리나 해치웠나? 이놈의 열기는 익숙해지 질 않네.
ผงพอไหม 4 ก้อน น่าจะตีได้ 4 ทีพอดีก็เกือบหมด โอเค 4 ที เดี๋ยวเรามาทุบก่อน เรามาทุบก่อน จะได้บวก 15 ไหมเนี่ย
좋은 무기는 좋은 주인을 만나야 하지.
ทีสุดท้าย ก็ไม่ติดนะครับ <laughs> ก็สรุปก็คือนะครับ ตีไปมันก็ไม่ลดจริงๆนะครับผม ตีไป 30 ครั้งได้บวก 14 ก็ถือว่า ประมาณนี้นะฮะ ไม่มีแว่นตาก็ ยังไงก็ดีกว่าเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนนี้อาจจะใช้
이놈 의 열기 는 익숙 해지질 않 네.
เงินมากกว่านี้นะครับที่จะทำให้ตีบวกได้ถึงระดับ 14 อาจจะมีลดลงไปบ้าง ก็ถือว่าเป็นการตีบวกที่ง่ายขึ้นยังไงเพื่อนๆก็ลองดูนะครับผม ยังไงว่าผงฟ้าเราก็มี F7 แล้ว ผงฟ้ามี F7 แล้ว หาง่ายราคาถูกลงแล้วก็การตีบวกไม่ลด และแถมยังมีกิจกรรมดีๆช่วงนี้นะฮะ ยังไงเพื่อนๆก็สู้ๆต่อไปนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่ใกล้เปิดเทอมแล้วก็ลองดูกิจกรรมนี้ก่อนเปิดเทอมมันแน่นอนครับ เจอกันคลิปหน้าผมวันนี้ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็สวัสดีครับผม